ครับผมสวัสดีครับ คลิปนี้สิเป็นการพยากรณ์คนเกิดราศีธนูในเดือนมีนาคม 2564เด้อครับ คนเกิดราศีธนูก็คือคนเกิดวันที่ 17 ธันวาคม ถึงวันที่ 14 มกราคมเด้อ เดี๋ยวเรามาเบิ่งหน้าที่การงานว่าเดือนมีนาคม 2564 สิเป็นจั่งใด ก็ขอดีใจนำเด้อคนเกิดราศีธนูในเดือนธันวาในเดือนมีนาคมสิมีความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน สิมีความประสบสำเร็จในหน้าที่การงาน ผลงานโดดเด่น ได้รับการส่งเสริมให้เติบโตในหน้าที่การงาน หรือได้เลื่อนตำแหน่งหรือว่าขยาย กิจการอิหยังก็สิว่ากันไปเนาะเรื่องอุปสรรคในการงานที่เคยขัดแย้งกันมาก่อนๆหน้านี้ก็สิ มีการคุยกันลงโตมีการเจรจากันลงโตบ่มีปัญหา นอกจากสิได้ มีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานแล้วยังสิมีได้ รางวัล ชื่นชมในการทำงานที่ผ่านมา ครับสำหรับคนเกิดราศีธนูในเดือนมีนาคม ก็ง่ายๆได้ภาษา ทำงานว่าได้กล่อง ได้กล่องได้กล่องนี่ก็คือได้รับการเชิดชูได้รับการชื่นชมนะครับจังใดก็ขอดีใจนำเด้อครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งเรื่องการเงินเป็นจังไดการเงินในเดือนมีนาคมน่ะ โอ้การเงินก็บ่มีปัญหาการเงินก็ คล่องโตมีโชคมีลาภโอ้เพิ่นคือดีกันเพิ่นคือดีคักแค่เดือนมีนาคมของคนเกิด ราศีธนู สิมี การตกลงสัง ยงสัญญิงสัญญา ที่มีการทำธุรกิจร่วมกันสิมีการตกลงสัญญา พอตกลงกันได้ก็หมายถึงว่า เจรจาการเงินกันได้เนาะมีการซื้อขายกันลงโต แล้วการที่ว่าตกลงกันได้สิมีคนมาซอยเฮาหรือคือมีผู้หลักผู้ใหญ่มาซอยเจรจาให้นำอหย่างประมาณนี้นะ สิมีการประสบความสำเร็จในธุรกิจเนาะเรื่องเงินเรื่องทองนี่ประสบความสำเร็จหลายนะครับในเดือนมีนาคมของคนเกิดราศีธนู เดี๋ยวเรามาเบิ่งเรื่องความรักเป็นจังไดเรื่องความรักเนี่ย สิมีคนเอาอกเอาใจเป็นพิเศษเด้อโอ้เดือนนี้ดีคัก ดีทั้งการงานดีทั้งการเงินดีทั้งความรัก สิมีคนเอาอกเอาใจเฮาเป็นพิเศษคล้ายๆจังใดบทจะดีก็ดีนะ แต่ว่าจังใดถ้ามีเรื่อง แง่เรื่องงอนกันนี่ก็อย่ามีปัญหาเด้อเพราะว่าจังใด คือเขาตั้งใจสิเอาใจเฮาอยู่แล้วตั้งใจสิ ดูแลเฮาอยู่แล้วแต่ว่าปัญหาคือ อย่างงอนคักถ้ามีการสิมีงอนมีเคสให้กันเนี่ยก็ให้มันพอดีพองามเพราะว่ามันเป็นทิศทางที่ดีเนาะในเรื่องความรักของคนเกิดราศีธนูเดือนมีนาคม เรื่องสุขภาพนี่เป็นจังได เรื่องสุขภาพเนี่ย ก็ดีครับก็ดีร่างกายแข็งแรง มีความสุขดี บ่มีปัญหาดีเบิดทุกอย่างในเดือน มีนาคมบ่ว่าสิเป็นการงานการเงินความรักสุขภาพเดี๋ยวเรามาเบิ่งวิธีแก้ดวงแก้เคล็ดเสริมดวงกันเป็นจั่งใดเนาะ ให้ไปบริจาคไอ้ ข้าวปลาอาหารแห้งเด้อครับสำหรับไอ้เดือนมีนาคม ถ้าบ่ไปบริจาคข้าวปลาอาหารแห้งก็ เลี้ยงอาหารก็ได้บ่ว่าสิเป็นเลี้ยงอาหาร เด็กน้อยอยู่โรงเรียนเลี้ยงอาหารพนักงานหรือเลี้ยงอาหารคนที่เขายากไร้นี่ก็ดีคือกันเด้อครับ ดีใจนำดีใจนำคนเกิดราศีธนูในเดือนมีนาคมนี่ ขนาดคนพยากรณ์ เห็นจั่งซี้ก็ ยังดีใจนำนะ ดีใจนำพระเจ้า จั่งใดก็ให้สู้ๆเด้อครับในเดือนมีนาคม สวัสดีครับ